อ่าสวัสดีครับ จะมารีวิวนะครับผมตัวนี้นะครับเป็น Telecaster นะครับเป็นมายานะครับจะไล่เลยนะครับมันเป็น Tele Maya นะครับ Telecaster นะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่น top top เลยนะของมายาเลยนะครับสังเกตได้จาก body นะครับจะมีลายไม้ที่สวยงามกว่ารุ่นธรรมดามากคือรุ่นสูงของมายารุ่นสูงสุดของมายาเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นล็อตใหม่ๆเลยนะครับ เป็นเนี่ยหน้าตานะครับ Maya Telecaster นะครับไล่มาจากที่หัวก่อนเลยเนาะหัวก็จะเป็นหัวเคลือบนะครับนี่โลโก้ชัดเจนลูกบิดวินเทจแท้หัวผ่านะครับ วินเทจเนาะแล้วก็หัวผ่านะครับ หัวผ่าก็คือเราจะเสียบสายลงไปได้นะครับ ขันคอตรงนี้นะครับ nut เป็นกระดูกนะครับผมต่อมา fret เนี่ยเป็นไซส์ medium jumbo fret ตัวนี้เต็มทุกช่องเลยนะครับ fret ผมทำสปาเรียบร้อยนะครับ สังเกตได้เลยเนี่ยจะเงาๆเลยครับ แล้วก็เปลี่ยนสายให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ สายยังใหม่อยู่นะ เปลี่ยนสายสักพักนึงละโอเค มาที่ body กันบ้างนะครับ body ก็จะเป็นนี่นะครับไม้เนี่ยเป็น alder นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับหนักมากนี่ครับด้านหน้าด้านหลังแบบสภาพนี่ตีไปเลยเก้าสิบ เก้าสิบเก้าครับเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้จะพูดแบบนี้นะครับใหม่มากดูนะด้านหน้านะดูนะครับนี่ด้านหลังนะครับ สวยงามมากนี่เพจคอก็เป็นมายานะครับแล้วที่สำคัญความหล่อตัวนี้ไม่หมดนะครับคือ binding รอบตัวนะครับดู binding หมดเลยนะครับหล่อมากครับมีความวินเทจคือหล่อจริงๆนะครับไม่รู้จะพูดยังไงเลยแล้วสิ่งที่ตัวนี้โมเข้าไปนะครับก็คือ โม ยกเครื่องใหม่เกือบหมดเลยนะครับก็คือตัวนี้เปลี่ยน pot หน้าหลังนะ pot volume pot tone เนี่ยเป็น pot หม้อใหญ่นะครับผมจำไม่ได้ว่าของอะไรนะไม่แน่ใจว่า ซี ที เอส หรือเกาหลีนะครับแต่ว่างานดีเนี่ยหมุนหนืดๆนะครับจะไม่หลวมก็ล็อกก้องแก้งนะครับหนืดๆดีเพราะฉะนั้นเวลาเราทำใช้งานอะไรมันก็สะดวกดีนะครับ อ่า แล้วก็ selector จะเป็นแบบวินเทจนะของเดิมจะเป็นกล่องนี้เป็นแบบวินเทจเลยนะฟังเสียง อ่ะ เร้าใจมากนะผมเวลาสับนี่มันเลยนะโอเคแล้วก็ยังไม่หมดนะครับตัวนี้เปลี่ยนชุดยองใหม่เลยของเดิมจะเป็นของธรรมดา นะอันนี้เปลี่ยนเป็นของ Wilkinson นะครับ saddle ทองเหลืองด้วยนะครับ sustain ยาวขึ้นแน่นอนนะครับ ของ Wilkinson นะครับนี่ตรงนี้เขียน Wilkinson นะครับผมนี่ใส่สายด้านหลังนะครับเพราะฉะนั้น sustain ยาวขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวนี้พิเศษอย่างหนึ่งนะครับก็คือปิกอัพไม่ใช่ของเดิมนะครับเป็นอ่าเป็นงานเซรามิกหรือ Alnico ไม่แน่ใจนะครับตัวนี้เจ้าของเก่าโมมาใส่เป็นของอุเมดะมานะครับก็อุเมดะก็เป็นแบรนด์ที่ตอนนี้กำลังตีตลาดมากๆทำกีตาร์มาหลายทรงมากๆนะครับผมก็งานดีด้วยอุเมดะก็ตีตลาดในกลุ่มแบบมือมือแบบว่ามือเล่นเล่นร้านมืออาชีพเริ่มใหม่เริ่มเริ่มต้นมืออาชีพประมาณนั้นนะครับผมหรือว่ามือใหม่ก็ใช้ใช้งานดีแล้วปิกอัพเขาทำมาเวอร์เกินนะครับก็คือดีเกินนะ อ่าไม่ไม่แย่นะเพราะว่าปกติกีตาร์อุเมดะก็ขาย สามพัน แล้ว สองสามพัน นะกีตาร์ธรรมดานะแล้วยิ่งมีอันเนี้ยมีเป็นโลโก้มันจะไม่เหมือนโลโก้รุ่นถูกนะครับเป็นรุ่นที่แพงหน่อยนะก็คือปิกอัพอุเมดะนั่นแหละครับ single coil Tele คู่นะเพราะฉะนั้นเสียงแตกก็จะเป็นมีเสียงจี่นะครับเป็นซาว Telecaster ทั้งตัวนี้กับตัว bridge แต่แก๊กผสมก็จะไม่จี่นะครับเงียบกริบนะครับผมเพราะฉะนั้นเสียงดีนะครับผมเดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวมารีวิวเสียงกันเลยนะครับเริ่มที่เสียง clean ก่อนนะครับเสียง clean ตัว bridge ก่อนนะครับผมโอเค ตัว bridge เนาะ Volume ครับ โทน แก๊กผสมครับ ตัวนี้ผม balance sound ให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ก็เสียงค่อนข้างแบบ balance นิ่งๆเลยนะครับ sound นิ่งๆเลยนะ โอเค เสียงมันจะมีความแบบ ทะแวงทะแวงจิกๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาเสียงแตกกันเลยนะครับผม โอ้โห เสียงสะใจมากครับ ถ้าแก๊กถ้าแก๊กผสมก็จะไม่จี่นะครับ โอเคนะครับ จะบอกเลยว่า Tele ก็คือ Tele อยู่วันยังค่ำนะครับ ก็คือด้วยความที่ต้องแจ้งก่อนเนาะด้วยความที่ body เขาเนี่ยเป็นไม้แท้ alder นะครับ แล้วก็มีคอที่เป็นคอเมเปิลนะครับด้านหลังนะครับ เออผมลืมให้ดูคอเนาะก็ให้ดูตอนนี้เลยแล้วกันคอเนี่ยไม่เป็นเมเปิลนะครับ คอขาวเอ้ยคอเมเปิลผสมกับ fingerboard rosewood ก็จะมีความจิกคม ตัวนี้ก็จะมีความคมคมหนาๆหน่อยเนื้อๆนะครับ ผสมกันไปนะครับกับไม้ก็ทำให้มีความจิโกจิโกหน่อยนะครับ แต่ถ้า แต่ถ้าไปเล่นแบบเล่นเพลงร็อกก็เล่นได้ตามที่เล่นให้ดูเลยครับเพราะเสียงแตกก็เอาอยู่นะครับ ไม่มีไม่มีเบลอนะครับโน้ตทุกโน้ตชัดหมดนะผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็ถ้าเป็นคนเล่นเก่งๆอ่ะมันไม่มันดีกว่านี้แน่นอนนะครับผมเนี่ยคือยังไงเนี่ยสะพายไปเนี่ยดูเลยผมอ้วนนะตัวอ้วน Tele มันสะพายได้หมดนะครับทุก look นะครับผมเป็นคนอ้วนคนผอมเล่นได้หมดนะโอเคแต่แต่บอกตรงๆว่าหนักมากนะครับผมบอกตามตรงเลยว่า body โคตรหนักโอเคนะครับผมจัดไปตามนี้นะครับใครสนใจนะครับสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับอ่าคลิปนี้นะครับถ่ายวันที่หนึ่งกันยายนนะครับหกเก้าหกแปดนะครับผมก็ประมาณสองทุ่มนะครับก็รีวิวไว้นะครับสำหรับคนที่สนใจตัวนี้นะครับขอบคุณครับสเปคจัดเต็มมากๆ modify ในราคาประหยัดขายก็ราคาประหยัดไม่แพงนะครับขอบคุณครับ